Baseline gonna make.
สวัสดีทุกคนแล้วก็ทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาพบกับผมเอกเหมือนเดิมตอนนี้แล้วมาโยกกันที่ค่าย JILI นั้นเพื่อนนะก็เป็นเกม Romax นะครับผมก็เหมือนเดิมมาฮะก็ค่ายนี้มันตึงอะครับเพื่อน มาครับเพื่อนครับก็ อ่าวันนี้เราจะ ไปกันแบบยาวๆเลยนะเพื่อนนะไม่ยาวสักเท่าไหร่นะไปครับผมเริ่มต้นที่ bet สัก bet หนักๆนั้นเพื่อนนะ bet สักร้อยห้าสิบนั้นเพื่อนนะมาดูว่า การเล่นของเขาเนี่ยมันจะเป็นยังไงครับผมแล้ววายแต่สองและสามมาแบบนี้กันเพื่อนครับลืมบอกไปนะเพื่อนนะทุนมาอยู่ที่ สองพันแปดร้อยนะเพื่อนนะแต่วันนี้ผมมาจัดให้เพื่อนดูนะเพื่อนนะของมันมาเยอะเหลือเกินนะฮะ ก็เหมือนเดิมครับเพื่อนครับคลิปนี้ซ้ำพวกของมาถึงทอดนำมันนำมาเล่นตามนะครับผม เอากำไรสักแค่พันสองพันก็พอละมั้งเพื่อน นะฮะรู้ว่าช็อตแตกมันเป็นยังไงก็พอใจแล้วนะครับผมโอ้โหร้อยห้าสิบจัง จังคักจังคักจังบักเอฟครับเพื่อนๆครับอือหือไหลต่อหู้ไหลดีจัดก็ประมาณนี้เลยครับเมื่อเกมนะวายตัวสองตัวสามมาแบบนี้โอ้โหพันเจ็ดครับผมไปอีกร้อยห้าสิบเพื่อนๆแล้วโอ้โห หวานเจี๊ยบครับผม โอ้โหพันเก้าเน้นๆครับเพื่อนครับอุ้ยคัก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 แน่คักแน่คักแน่ มาไปกันต่อครับผมโอ้โหสามร้อยเน้นๆนะเพื่อนครับโอ้โหตึงจัดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่างเงียบเฮ้ยอย่าเงียบเฮ้ยอย่างนั้นแหละก็คลิปนี้นะเพื่อนนะโบนัสสามตัวเข้าฟีเจอร์นะเพื่อนนะกี่รอบก็ไม่รู้นะไปที่ไปสามร้อยเลยแล้วกันนะครับผม bet อ่า bet แพงก็ มันก็จะไม่ค่อยเข้าฟรีเท่าไหร่นะเพื่อนนะแต่ว่าผมมาไม่ combo แบบนี้ ลงมาแล้วสองตัวเมื่อกี้นะไม่ combo เฉยเลยนะเพื่อนครับ โอ้โหมาสักทีสักที สักทีสวยงามกันเพื่อนโอ้เก้าร้อยเน้นเน้นเพื่อนนะ โอ้สวยจัดเลยเพื่อนลงมาสักทีลงมาสักทีตอนนี้ขาดทุนครับ <laughs> ไม่เป็นไรนะเพื่อนนะแค่มาเล่นให้คนดูก็พอแล้วพันสองครับผมเน้นเน้นคืนทุนไปดีครับน้องๆเออยิ่งไหลต่อฟรีเกมยิ่งเยอะนะเพื่อนนะเออเออมาครับผมแล้วแบบนี้ยังไหลต่ออยู่ครับผมอ่าสามฟรีเกมเน้นๆครับเพื่อนครับเรียบร้อยฮะมา ขอเน้นๆเลยครับพี่อันไม้ไม้แรกครับผมไม้แรกมาสวยงาม combo ไปที่หนึ่งร้อยแล้วไปอีกหนึ่งร้อยครับผมแล้วไปอีกหนึ่งร้อยครับเพื่อนครับโอ้โหแล้วไปอีกร้อยสามร้อยเลยเฮ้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 ยโอ้สวยจัดเลยครับผมโอ้สี่ร้อยกันเพื่อนครับเน้นๆกันเมื่อลงมาสักทีเพื่อนครับโอ้โหสองร้อยเน้นๆไปกันต่อครับผมเมื่อกี้เข้าฟรีในฟรีนะเพื่อนนะมาถ้าแบบ combo สามรอบเขาก็ได้ผมเรียบร้อยผมสองพันห้าเน้นๆครับเพื่อนครับ โอ้โหสวยงามครับเพื่อนครับก็โอเคนะเพื่อนนะเราก็บวกกันมาที่ประมาณ สองพันห้าร้อย เน้นๆนะเข้าฟรีเกมก็จะประมาณนี้นะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมกันด้วยนะแล้วเจอกันเกมหน้านะเพื่อนสำหรับใคร JILI นะเพื่อนเอ้ย